ตอนที่30 ปีศาจที่บนลาน เมื่อสาตะเคียนได้ฉันเป็นภริยาสมประสงค์แล้ว ความรักที่มีอยู่จืดจางไปโดยเร็ว ซ้ำจะเร็วยิ่งขึ้น เพราะฉันไม่มีความรักตอบเสียเลย ฉันยอมสัญญาว่าจะเป็นภริยาที่ภักดี และข้อนี้สาตะเคียนย่อมรู้ดีว่าฉันประพฤติตามสัญญา ส่วนในข้ออื่นๆนั้นไม่อยู่ในอำนาจฉัน ถึงจะทำอย่างไรที่จะให้เป็นไปตามใจนั้นไม่ได้เลย ฉันมีลูกหญิงด้วยสาตะเคียนคนหนึ่ง แต่พออายุได้2 ขวบก็ตายไป และต่อมาสาตะเคียนมีภริยาอีกคนหนึ่ง ข้อนี้ไม่มีใครเห็นว่าแปลก ยิ่งสำหรับตัวฉันก็ยิ่งเห็นว่าไม่แปลกเลย เพราะความรักทั้งสองไม่มีอยู่แก่กัน ภริยาคนใหม่เกิดลูกชายคนหนึ่ง เป็นที่สมปรารถนาสาตะเคียนที่ต้องการอยู่แล้ว ทั้งนี้เป็นเหตุให้ภริยาคนนั้นได้เป็นใหญ่ในบ้าน ทั้งนางคนนี้ก็สามารถหาทางให้สาตะเคียนคลายความรักในตัวฉัน ฝ่ายฉันก็เต็มใจยอมให้เป็นดังนั้น อีกอย่างหนึ่ง ต่อมาเมื่อบิดาสาตะเคียนถึงแก่กรรมไปแล้ว สาตะเคียนได้รับตำแหน่งแทน มีธุระในหน้าที่ซึ่งจะต้องจัดทำมากขึ้นทุกที การติดต่อในส่วนฉันจึงเหินห่างออกไป เรื่องราวได้เป็นไปอย่างนี้ล่วงมาหลายปีไม่มีเหตุการณ์พิเศษ ส่วนตัวฉันโดยมากอยู่ตามลำพังสมแก่ที่ตั้งใจไว้เช่นนั้นด้วย ฉันมอบจิตใจไว้กับความทุกข์โทมนัส หวนเอาความจำแต่ครั้งหลังมาเป็นเพื่อน และมีชีวิตอยู่ด้วยความหวังที่จะได้พบกัน บันเทิงสุขเสวยสวรรค์ที่นี่ และก็เป็นความหวังที่ฉันมุ่งไว้ไม่เหลวเปล่า ปราสาทสาตะเคียนอยู่ที่หุบเขาเดียวกันกับที่เธอเคยปีนหน้าผาขึ้นบนลานอโศกอยู่บ่อยๆในครั้งกระโน้น แต่ว่าหน้าผาที่จะขึ้นยังปราสาทสาตะเคียนนั้นชันกว่า ส่วนลานบนปราสาทนั้นคล้ายคลึงกับลานที่บ้านบิดาฉัน ณ ที่นี้เวลาเย็นอากาศโปร่งในฤดูร้อนฉันมักจะมานั่งเล่น บางทีก็อยู่จนกระทั่งกลางคืนตลอดไปจนสว่าง นอนบนแท่นที่ยกไว้ซึ่งไม่มีทางที่น่ากริ่งเกรงว่าจะมีใครกล้าปีนขึ้นมา เพราะหน้าผาชัน ซ้ำยังก่อเป็นกำแพงสูงกั้นอีกที ทั้งหน้าผาก็ลื่น ไม่มีใครๆสามารถปีนขึ้นมาได้ ครั้งหนึ่งเป็นเวลากลางคืนเดือนหงายปลอดโปร่ง ฉันนอนอยู่บนแท่นแต่ไม่หลับ กำลังนึกถึงเธอ นึกมากที่สุดก็คือคืนแรกที่ได้พบปะกัน นึกถึงขณะที่ฉันนั่งอยู่กับเมธินีที่แท่นหินอ่อนบนลานตั้งตาคอยเธอมาหา นึกเห็นติดตาเอาจริงๆ แล้วก็เห็นเธอโผล่เหนือกำแพงขึ้นมาก่อนโสมทัต เพราะอำนาจความรักอันแรงกล้าทำให้ป่ายปีนขึ้นมาได้เร็ว กำลังนึกเพลิดเพลินเจริญใจอยู่อย่างนี้ตาเหม่อมองไปทางช่องปลายกำแพง ทันใดนั้นมีรูปคนโผล่ขึ้นมา ฉันเชื่อแน่อยู่แก่ใจว่าถ้าเป็นมนุษย์คงไม่สามารถปีนกำแพงตอนนี้ขึ้นมาได้ อย่างไรก็คงเป็นวิญญาณเธอลอยขึ้นมาหาเพราะอำนาจความนึกของฉัน แล้วจะได้นำข่าวจากสถานบรมสุขซึ่งเธอไปอยู่คอยท่าแล้วมาบอกเล่า เพราะด้วยเหตุนี้ฉันไม่รู้สึกตกใจเลย ซ้ำลุกขึ้นอ้ามือขึ้นไปรับ ครั้นเมื่อรูปที่เห็นปีนขึ้นมาถึงบนลานแล้วก็รีบสาวก้าวเดินมาที่ฉัน สังเกตดูรูปร่างมีขนาดสูงกว่าเธอมากนัก สันฐานออกจะใหญ่โตปานยักษ์เสียด้วย ฉันได้สติขึ้นว่ารูปที่เห็นคงเป็นวิญญาณหรือปีศาจองคุลิมานหาใช่เธอไม่ ตกประหม่าเป็นกำลังผงะแทบหงาย ค่อยถัดถอยไปเกาะอยู่มุมแท่นเพื่อไม่ให้ส่วนตัว รูปปีศาจอันน่ากลัวเดินรี่เข้ามาใกล้หยุดทักว่า หล่อนต้องการพบใคร ฉันตอบว่าพบปีศาจตนอื่นไม่ใช่ท่าน ปีศาจกามนิตกระมังฉันผงกศีรษะ ปีศาจนั้นพูดต่อไปว่า เมื่อฉันเห็นกิริยาต้อนรับแห่งเธอเมื่อตะกี้นี้ เข้าใจว่าเธอคงมีคู่รักที่ขึ้นมาหาเธอที่นี่ในเวลากลางคืน ถ้าเป็นเช่นนั้นเธออาจช่วยฉันด้วยบ้าง เพราะฉันต้องการความช่วยเหลือจากเธอไม่น้อยไปกว่าที่เธอต้องการจะให้ฉันช่วยด้วยเวลานี้ เมื่อฉันได้ยินเสียงที่พูดแปลกหูเช่นนี้ ก็แข็งใจจ้องดู รู้สึกว่าผู้ที่ยืนอยู่ตรงหน้ามีลักษณะเป็นคนจริงๆหาใช่ผีปีศาจไม่ เวลานั้นพระจันทร์ขึ้นอยู่ข้างหลังชายคนนั้น ประกอบทั้งมีความตกใจกลัวด้วยจึงทำให้มองดูหน้าตาเห็นไม่ทันชัด นอกจากเห็นรูปร่างด้วยตาพร่าก็เลยเป็นปีศาจไปได้ ผู้นั้นอ่านความคิดของฉันถูกจึงบอกว่าตัวฉันไม่ใช่ปีศาจองคุลิมานแต่ว่าเป็นตัวองคุลิมานจริงๆยังมีเนื้อหนังเป็นมนุษย์เหมือนอย่างเธอบริบูรณ์ ฉันสั่นระรัวไปทั้งตัวไม่ใช่เป็นเพราะความกลัว เป็นเพราะรู้สึกว่าได้มายืนเผชิญหน้าอยู่กับผู้ร้ายฆ่าคู่รักของตนอย่างใจดำอำมหิต องคุลิมานพูดต่อไปว่า นางผู้เจริญอย่าได้วิตกสะทกสะท้านเลย เธอไม่มีอะไรจะต้องเกรงฉัน ฉันเสียอีกรู้สึกว่าเธอคนเดียวเท่านั้น ที่ฉันเคยกลัวจนไม่กล้ามองหน้าอย่างที่เธอเคยพูดไว้เพราะว่าฉันเป็นผู้ลวงเธอจริง ฉันตกตะลึงออกอุทานว่า แกหรือเป็นผู้ลวงฉัน แล้วรู้สึกปิติดีใจ คล้ายกับมีความหวังขึ้นอีกว่าคู่รักยังคงมีชีวิตอยู่ องคุลิมานพูดสืบไปว่า เรื่องเป็นเช่นนั้น และเพราะเหตุนี้ประโยชน์ของเราร่วมกัน เพราะเราทั้งสองมีเรื่องที่จะต้องทำการแก้แค้นด้วยกัน และคนที่เราจะแก้แค้นก็เป็นคนเดียวกัน คือไอ้สาตะเคียน ครั้นแล้วองคุลิมานมหาโจรผู้มีกิริยาท่าทางเป็นสง่าผ่าเผย ก็ยกมือเป็นสัญญาณให้ฉันนั่งลง ดูประหนึ่งว่ามีเรื่องจะพูดจากันมากมาย อันที่จริง ฉันยืนทรงตัวอยู่ต่อไปไม่ค่อยไหวอยู่แล้ว จึงทรุดลงนั่งเอง ฉันจ้องมองดูองคุลิมานด้วยอาการกระหายอยากจะฟังเรื่องถึงคู่รักเป็นกำลัง องคุลิมานพูดต่อไปว่า กามนิตและกองเกวียนตกมาอยู่ในเงื้อมือฉันที่แดนป่าเวทิส เขาได้ต่อสู้ฉันอย่างกล้าหาญ แต่ถูกจับตัวได้ไม่มีอันตรายอย่างไร เมื่อฉันได้ค่าไถ่ตัวตามกำหนดเวลาแล้ว ก็ปล่อยตัวเขาไปไม่ได้รบกวนอะไรอีก และได้ไปถึงอุเชนีโดยสวัสดิภาพ เมื่อฉันฟังมาถึงตอนนี้ก็ถอนหายใจยาวอย่างโล่งใจ เพราะรู้สึกว่าคู่รักยังมีชีวิตอยู่ ที่จริงคิดเช่นนี้เท่ากับเป็นบ้า เพราะแม้ยังมีชีวิตอยู่ ก็นับว่าอยู่ห่างไกลจากกันยิ่งเสียกว่าที่ตายไปแล้ว องคุลิมานเล่าสืบไป เมื่อฉันตกอยู่ในเงื้อมือสาตะเคียน มันเห็นสร้อยแก้วตาเสือของกามนิตคล้องคอฉันอยู่ ก็จำได้ทันทีว่าเป็นของใคร ในเวลาเย็นวันรุ่งขึ้น มันเข้าไปในคุกตามลำพัง และให้สัญญาต่อฉันว่า ถ้าฉันกล้าปฏิญาณสาบานต่อหน้าหญิงสาวคนหนึ่ง ว่าฉันเป็นผู้ฆ่ากามนิตตาย มันจะปล่อยตัวให้หนีไปได้ ฉันรู้สึกประหลาดใจ แต่สาตะเคียนพูดต่อไปว่า ถ้าจะสาบานอย่างเดียว หญิงสาวคนนั้นคงไม่เชื่อ จะต้องทำสัตย์กิริยาด้วยจึงจะสำเร็จผล และมันแนะนำอุบายให้ว่า ในเวลาตอนหัวค่ำจะคุมตัวไปที่ลานแห่งหนึ่ง ซึ่งจะได้พบกับหญิงสาวคนนั้นอยู่ที่นั่น มันจะจัดการตะไบตรวนไว้ให้เกือบขาด เพื่อฉันกระชากก็จะขาดสะบั้นออกได้ง่ายดาย และต่อไปก็โดดทางหน้าผาลงไปถึงหุบเขา หนีไปได้สะดวก แล้วลงลำธารน้อยลอดกำแพงเมืองออกไปได้ถึงแม่คงคา มันได้ให้สัตย์ปฏิญญาว่าจะไม่ขัดขวางการหนีแห่งฉัน ที่จะออกจากกรุงโกสัมพีไป ที่มันให้สัตย์ปฏิญญานี้จริงอยู่ฉันไม่สู้จะเชื่อถือนัก แต่ก็ไม่เห็นทางอื่นที่จะรอดไปได้ ส่วนการกระทำสัตย์กิริยาแต่ว่ากล่าวเท็จ เป็นตายอย่างไรฉันก็ทำอย่างนั้นไม่ได้ เพราะเท่ากับเตือนให้เจ้าแม่กาลีพิโรธลงโทษฉัน ในฐานที่สบประมาทต่อพระองค์แต่ฉันเห็นอุบายที่จะเสี่ยงกล่าวคำปฏิญญาไปเสียอีกอย่างหนึ่ง คือกล่าวกล้อมแกล้มด้วยโวหารอันล่อให้ผู้ฟังเข้าใจว่าฉันได้เป็นผู้ฆ่ากามนิตจริง และฉันหวังอยู่ว่าเจ้าแม่กาลีโปรดต่อการเป็นเจ้าเล่ห์เจ้าอุบายหลีกเลี่ยงให้พ้นภัย คงจะทรงช่วยเหลือให้พ้นจากบ่วงบาศของสาตะเคียนที่อาจดักไว้ เหตุการณ์ต่อไป ก็เป็นเหมือนอย่างที่ได้ตกลงกันไว้ และเธอได้เห็นฉันกระชากตรวนขาด แต่ว่าจนกระทั่งทุกวันนี้ก็ยังทราบไม่ได้ว่าที่กระชากตรวนขาด เป็นเพราะสาตะเคียนได้ปฏิบัติตามสัญญาคือตะไบสำรองไว้ หรือว่าเจ้าแม่กาลีทรงโปรดเป็นพิเศษ เมื่อฉันหลุดออกจากเครื่องจองจำหนีลงไปข้างล่างแล้ว ว่ายน้ำลอดออกไปถึงแม่คงคาไม่ทันไร ก็ไปพบคนเต็มลำเรือมีอาวุธครบคอยดักจับ ดังนี้จะเห็นได้ว่าสาตะเคียนเล่นหักหลังฉันในตอนนี้ เดชะพระกรุณาเจ้าแม่กาลี โซ่ซึ่งติดอยู่ที่ข้อมือเพียงเส้นเดียวก็ได้ใช้เป็นอาวุธฆ่าพวกเหล่านั้นหมด เพราะเรือล่มในระหว่างต่อสู้กัน และเป็นคราวเคราะห์ดีฉันหนีขึ้นบกทางฝั่งเหนือได้ แต่ได้รับบาดแผลฉกรรจ์อยู่หลายแห่งต้องนอนเจ็บอยู่ตั้งปี ระหว่างที่ป่วยอยู่ได้สาบานไว้ว่าจะแก้แค้นไอ้สาตะเคียน ให้มันใช้โทษทรยศของมันจงได้ และบัดนี้ก็ถึงเวลาแล้ว เมื่อฉันได้ฟังเรื่องที่องคุลิมาลเล่า ในใจให้โกรธแค้นจนเดือดพล่าน เพราะรู้สึกถูกหลอกลวงเอาซึ่งหน้า จะติเตียนนายโจรก็ไม่ถนัด เพราะเป็นการรักษาชีวิตให้พ้นภัย ทั้งองคุลิมาลก็ไม่ได้เป็นผู้ฆ่าคู่รักเลย ลืมนึกถึงการทารุณที่องคุลิมาลทำแก่คนอื่นๆมาแล้วมากมาย กลายเป็นรู้สึกไม่เกลียดกลัวองคุลิมาลเสียแล้ว เพราะเห็นเป็นผู้นำข่าวสารเรื่องคู่รักมาบอกว่ายังมีชีวิตอยู่ แต่ในคราวเดียวกันนี้ให้เกลียดชังฉุนเฉียวต่อผู้ที่ทำให้เราต้องพลัดพรากจากกันไป และเมื่อได้ยินองคุลิมาลพูดจามีกิริยาท่าทางจะทำร้ายผู้นั้น ยิ่งให้นึกสมใจโดยไม่รู้สึกตัวว่าดีชั่วอย่างไร ด้วยได้ยินองคุลิมาลพูดมีอาการตื่นเต้น ขอพูดต่อไปว่า ดูก่อนนางผู้เจริญ สังเกตดูกิริยาเห็นว่าเธอกระหายที่จะแก้แค้น ความกระหายนี้จะได้สมประสงค์ไม่ช้า เพราะด้วยเหตุอันนี้ฉันจึงมาหา ฉันได้คอยดักสาตะเคียนที่นอกกรุงโกสัมพีมาหลายสัปดาห์แล้ว บัดนี้ได้ข่าวมาแน่นอนว่าอีก 2-3 วัน มันจะออกจากกรุงไปทางหุบเขาทิศตะวันออก เพื่อไปตัดสินคดีพิพาทกันด้วยเรื่องที่ดินในระหว่างหมู่บ้านทั้งสอง ความคิดเดิมที่กะไว้ก่อนทราบเรื่องนี้ คือจะเล่าให้มันออกมาจับฉัน แต่เมื่อมาทราบเรื่องที่มันจำเป็นจะออกจากกรุงอยู่แล้ว เห็นว่าง่ายขึ้น ที่จริงเมื่อฉันหลุดจากที่คุมขังมาก็ไม่ได้ปิดบังใคร ได้กระทำการปล้นสะดมให้เห็นกันเองว่าเป็นฝีมือของใคร เวลานี้ก็ลือกระฉ่อนมานานแล้ว ว่าฉันเกิดมีตัวขึ้นอีก ถึงแม้คนโดยมากจะถือว่าคงมีใครคนหนึ่งรับสมอ้างเป็นองคุลิมานขึ้นใหม่ กระนั้นประชาชนก็ยังเกรงขามไปตามๆกัน ถ้าใครจะเดินทางไปในป่าทางทิศตะวันออกซึ่งฉันมีสำนัก ก็ต้องไปกันมากๆมีอาวุธครบ เรื่องนี้สังเกตดูเห็นว่าเธอคงไม่ทราบ บางทีจะเป็นเพราะธรรมดาสตรีผู้สิ้นความสุขความอาลัยในตัวแล้ว ก็ไม่อยากคิดถึงอะไรอย่างอื่น นอกจากหมกมุ่นอยู่แต่ความทุกข์ความเสียใจ ฉันตอบองคุลิมานว่า ที่จริงก็ได้ยินเรื่องโจรใจกล้าอยู่เหมือนกัน แต่ไม่ได้ยินออกชื่อท่าน เพราะฉะนั้นเมื่อได้เห็นตัวในคราวแรกจึงเข้าใจว่าเป็นปีศาจ องคุลิมานตอบว่า แต่สาตะเคียนได้ยินชื่อฉันอยู่แล้ว และต้องเข้าใจว่ามันรู้อยู่ดีๆว่าเป็นองคุลิมานจริงหรือไม่ เพราะฉะนั้นเป็นอันเชื่อได้ว่าเมื่อมันจะไปไหนเป็นต้องมีบริวารไปด้วยเป็นจำนวนมาก และคงหาอุบายระวังตัวร้อยอย่างต่างวิธี เพื่อไม่ให้จับเข้าเงื่อนที่มันงำไว้ได้ คนของฉันที่มีอยู่เดี๋ยวนี้มีจำนวนไม่มากมายนัก แต่ไม่เป็นไร ขอให้รู้ว่ามันจะไปทางไหน และเวลาอะไรเท่านั้นเป็นพอ เพราะฉะนั้นที่มานี่ก็เพื่อจะมาขอทราบทางเธอ แม้ฉันจะนิ่งฟังมาตั้งแต่ต้นจนบัดนี้ มีอาการตกตะลึงจนพูดไม่ออก เพราะเห็นว่าถลำตัวยอมฟังมาเสียนานแล้วก็ดี แต่กระนั้นก็ยังอดโทสะไว้ไม่อยู่ ลุกผลุนขึ้น ถามว่า มีสิทธิ์อย่างไรที่มาเข้าใจว่าฉันเลวทราม ถึงกับร่วมคิดกับโจรวายร้าย องคุลิมาลตอบหน้าตาเฉยว่า ในส่วนที่เป็นผู้ร่วมคิดกัน ข้อสำคัญต้องอยู่ที่ไว้ใจกันได้ และฉันเชื่อว่าเธอคงเห็นแล้วว่า เธออาจมอบความไว้ใจแก่ตัวฉันได้ อีกประการหนึ่ง ฉันต้องการความช่วยเหลือจากเธอจริงๆ เพราะเป็นทางเดียวที่ฉันอาจรู้ในสิ่งที่ต้องการรู้ได้แน่นอน จริงอยู่ ฉันมีทางอื่นที่จะทราบเรื่องได้แน่นอนเหมือนกัน แต่ถ้าสาตะเคียนกลับใจเปลี่ยนทางเสีย ก็ยากที่จะทำอะไรได้ทันการ จึงมีทางจะตอบให้แน่นอนได้ก็ที่เธอ ผู้ซึ่งมีใจอันสูง ประสงค์จะทำความแก้แค้นคนทรยศอยู่เหมือนกัน หากว่าเธอเป็นผู้ชาย ป่านนี้เธอคงฆ่ามันเสียเองแล้ว แต่นี่เธอเป็นผู้หญิง จึงจำต้องอาศัยมือฉันแทน ฉันนึกฉุน ขยับท่าจะไล่ให้ไปเสีย แต่องคุลิมาลโบกมือห้ามด้วยอาการผึ่งผาย บอกว่ายังพูดไม่หมดกระแสความ ส่วนตัวฉันถึงจะไม่เต็มใจก็ต้องฝืนฟังต่อไป องคุลิมาลพูดว่า นางผู้เจริญ ฉันได้พูดเรื่องแก้แค้นมาก็มากแล้ว แต่มีเรื่องที่สำคัญกว่า ซึ่งจะต้องเล่าให้ฟัง สำหรับตัวเธอก็เพื่อประโยชน์ความสุขที่จะได้รับในภายหน้า ส่วนตัวฉันก็เพื่อล้างบาปที่ทำมาแล้ว ที่เขาว่าฉันเป็นคนดุร้ายไร้กรุณาต่อสัตว์และมนุษย์ เป็นความจริงโดยแท้ ฉันได้ทำกรรมไว้แล้วตั้งพันครั้ง กรรมครั้งหนึ่ง เขาว่าจะต้องใช้โทษบาปในนรกก้นบึ้งตั้ง100 ปีพันปี จริงอยู่ ฉันมีสหายนักปราชญ์อยู่แต่เดิมคนหนึ่ง ชื่อว่าชศพ ซึ่งประชาชนในเวลานี้นับถือบูชาว่าเป็นผู้สำเร็จคนหนึ่ง และฉันได้ไปเซ่นบูชาที่ปากหลุมศพอยู่เสมอ เขาเคยอธิบายให้ฟังว่านรกนั้นไม่มีจริง ซ้ำบอกว่าผู้เป็นโจรก็คือเป็นพราหมณ์อย่างวิเศษ เป็นยอดของสิ่งที่พระเป็นเจ้าทรงสร้างขึ้นไว้ ความข้อนี้ฉันยังไม่สนิทใจนักที่จะลงเนื้อเห็นด้วย แต่จะอย่างไรก็ตาม นรกจะมีหรือไม่ขอยกไว้ที แต่ข้อหนึ่งนั้นเป็นของมีแน่ คือในบรรดากรรมทั้งหมดที่ฉันได้ทำไว้แล้ว ไม่มีกรรมใดที่ทำให้วิตกต่อความผิด เท่ากับครั้งกระทำสัตกิริยาด้วยเล่ห์ลวงเธอ ถึงว่าในครั้งนั้นยังไม่กล้ามองหน้าเธออยู่แล้ว และต่อมาก็นึกถึงความผิดไม่รู้หาย คล้ายมีหนามยอกอยู่ในเนื้อ เพราะฉะนั้นความผิดที่ฉันได้ทำแก่เธอไว้ ก็อยากจะแก้ตัวเพื่อลบล้างให้หมดไปตามแต่จะสามารถ เธอต้องพรากจากกามนิตคู่รักก็เพราะฉันเป็นผู้ทำผิดไว้ ให้เธอเข้าใจว่ากามนิตนั้นตายเสียแล้ว จึงจำใจยอมตนเป็นภริยาสาตะเคียนชายทรยศ เท่ากับถูกล่ามโซ่ตรวนไว้ โซ่ตรวนนี้แหละ ฉันประสงค์จะปลดให้หลุดจากเธอ เพื่อจะได้สมสู่อยู่กับคู่รัก ฉันจะไปกรุงอุเชนีเอง และจะไปพาตัวกามนิตมาให้ได้ ไม่ให้มีอันตรายอย่างใดอย่างหนึ่ง บัดนี้ขอให้ทำหน้าที่ของเธอ ส่วนตัวฉันก็ทำหน้าที่ในส่วนของฉัน สำหรับผู้หญิงที่ทรงความงาม ย่อมจะไม่มีความลำบากยากเย็นอะไร ในอันที่จะล้วงความลับจากสามี พรุ่งนี้พอมืดลง ฉันจะกลับมารับข่าวอันจำเป็นจากเธอ องคุลิมานกล่าวดังนี้แล้ว ก้มศีรษะคำนับจนต่ำ กว่าจะหายตกใจตะลึง องคุลิมานก็อันตรธานวับไปจากลาน เหมือนอย่างที่โผล่แวบขึ้นมาเห็นตัวในครั้งแรกฉะนั้น